สวัสดีครับผมรีวิวงานติดตั้งนะฮะไฟท้ายนะครับผมสำหรับตัว ไฟท้ายตัว Legender ใหม่นะครับผมมาพร้อมกับตัวคิ้วท้ายแบบมีไฟนะฮะตัวนี้ติดตั้งใน Fortuner TRD 2นะครับผม ตัวไฟท้ายใหม่นะครับมาพร้อมกับตัวไฟหรี่แบบ Light Guiding นะครับแบบใหม่นะครับผมแล้วก็ไฟเลี้ยวแบบ Sequential Light นะครับผมที่เป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งนั่นเองนะฮะตัวนี้นะครับผม เป็น Full LED นะฮะยกเว้นไฟถอยนะครับผม ด้านล่างนะครับเพิ่มเติมด้วยไฟทับทิมนะครับทรงเบนซ์นะครับผมแบบ2 step ตัวนี้จะเป็นรีเบรกนะฮะแล้วก็ตัวหรี่ไฟหรี่จะเป็นแบบ Light Guiding นะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับขอบไฟนะฮะตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะครับผมเพิ่มมิติความเงาฉ่ำให้กับตัวไฟอย่างสวยงามนะฮะ ดูล้ำทันสมัยกันเลยทีเดียวนะฮะขับตามตอนกลางคืนนี่สวยงามมากๆเลยท่านใดขับตัว Fortuner นะฮะโฉม All New อยู่นะครับก็สามารถที่จะมาติดตั้งไฟท้ายตัวใหม่แบบนี้ได้เลยนะฮะเรารอกันไปเลยทีเดียวนะฮะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม LK ของเราไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ